สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพสีฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดทอดล่างว่าซั่น สองชุดว่าซั่นเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดทอนเนาะ เพิ่นบอกว่า 05 กับ 65 ว่าซั่นพี่น้อง เอาผู้ใดมักแนวทางของแอดทอนตำราพารวยนะคะ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ เป็นแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. ว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. เพิ่นบอกว่าเด่น 2 กับ 5 นะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 2 กับ 5 เพิ่นบอกว่า 23 21 23 51 และ 53 นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า เด่นหน่วยบนแม่นๆ แอดทอนบอกว่างวดที่แล้ว 0 กับ 2 มา 2 นะคะ งวดนี้ 2 กับ 4 สิมาตัวใดว่าซั่นพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อีกสูตรหนึ่งหน่วยบนนะคะ 024 นะคะ งวดที่แล้ว 135 หลัก 10 หน่วย อันนี้ 10 หน่วย บางหันหน่วยอย่างเดียว อันนี้ 10 หน่วย มา 5 นะคะ งวดนี้ 024 มา 10 และหน่วยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวบนร่วมเบิ้ลสำหรับแนวทางของแอดมาลีนะคะ 3 ตัวบนแอดมาลีเนาะพี่น้องเนาะ เอา ยายไพบ่ได้อ่านให้ รวมทั้งหมด 10 ชุดนะคะ รวมเบิ้ลรวมหามนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดมาลีนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเบนนะคะ กาแฟไทยว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 25 26 งวดนี้เพิ่นบอกว่า 96 97 67 รอลุ้นขอให้โชคดีเด้อว่าซั่นพี่น้องคะ 69 น่าลองที่สุด น่าลุ้นที่สุดนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวบนว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นว่าเนาะ สำหรับแนวทางสูตรนี้เป็นแค่แนวทางเด่น 8 นะคะ 98 89 รอง 68 86 นะคะ แต่ว่า 68 สวยงามกว่า 89 ได้พี่น้องเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล็อกวงในว่าซั่นพี่น้องคะ 16 ธันวาเนาะ 3 ตัว 362 351 เนาะค่ะ 2 ตัวล่าง 36 กับ 35 ว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วมา 22 เนาะค่ะ งวดนี้ 55 56 57 นะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้อง บาดสูตรนี้หลักร้อย แนวทางของแอด อุ้ยยายไพจำบ่ได้พี่น้องบิ๊กจอหอเนาะ หลักร้อย2กับ3ว่าซั่นยายไพจำบ่ค่อยได้ปานใดต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องคะแล้วบาดที่นี่ชุดตัดชุดเน้นว่าซั่น96 93 64และ63เนาะค่ะเอามึงหันของงวดที่แล้วเด้นี่พี่น้อง อ่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะมีอีกสูตร ได้4โตเดี๋ยวหยิบมาแปะบนกัน ดีไหมวาสันพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะงวดนี้สูตรนี้เนาะค่ะมี14 18 19 24 28 29 78 79 48 49เนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดใดแล้วค่ะต่อไปเลยค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะสูตรนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสูตรนี้เพิ่นบอกว่า งวดนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นนะจ๊ะ มาเบิ่งแนวทางของแอดชายแดนพี่น้องคะดับล่าง มาครบล่างว่าสั่นแล้วก็ดับล่างนะคะมาครบ2ตัวล่างว่าสั่นเพิ่นบอกว่า6 7 8 0 4 1นะคะแต่ว่าดับล่างอยู่ที่3กับ5สำหรับแนวทางของแอดชายแดนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า โอ้ยเด่นล่าง4อันนี้เด่นหลักร้อยเนาะค่ะงวดที่แล้ว2กับ7มา2เนาะค่ะเฉพาะหลักร้อยของแอดน้ำพุเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า4กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเด่น9เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดน้ำพุเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งสูตรนี้เพิ่นบอกว่าสูตรครบ10หน่วยว่าสั่นแนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะ2เพิ่นบอกว่า55 66 00 11นะคะ10 16 15 05 05 06นะคะแล้วก็65นะคะสูตรใหม่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เป็นแนวทางของผู้ใดเนาะบัดพี่น้องค่ะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเพิ่นบอกว่าไม่ได้หรอกว่าสั่น10บนนะคะ ไม่ไปไม่รอดหรอกว่าสั่น2 10บนนะคะ2มาแน่นอนว่าสั่นพี่น้องคะเอามากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน สูตรนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของแอดเต๋าเนาะพี่น้องเนาะแอดเต๋าบอกว่าเด่นล่างงวดนี้อยู่ที่ว่าสั่นเพิ่นบอกว่าอัน เด่น5 55กับ58พะนะพี่น้องคะ55และ58เนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของ เพิ่นบอกว่าจับเทียบบนชนอยู่ที่งวดที่แล้ว5กับ2งวดนี้บ่มีคู่เก่าตัวเดียวแขนๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางสูตรนี้เทียบชนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับแนวทางของส.สนามบินน้ำเนาะพี่น้องเนาะส.สนามบินน้ำว่าสั่นเพิ่นว่าเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องคะจวดจาดฟาดบึมเพิ่นมี53 55 56 57 50 73 75 76 77 70นะคะ พี่น้องเอามาพิจารณาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดประชาเม็ดเดียวแขนๆว่าสั่นพี่น้อง แอดประชาเม็ดเดียวเน้นๆเนาะเพิ่นบอกว่า57นะคะสำหรับแนวทางของแอดประชาเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า 3 ตัวบนชุดเน้นเนาะ296 206 297 207 2 ตัว 96 97 06 และ 07 นะคะสำหรับสูตรนี้เนาะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางชุดเต็มมาสั่นชุดเต็มถูกสูตรทดลองนะคะ เอาแคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางส.สนามบินน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพื่อนใดค่ะพี่น้องค่ะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะจวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่าสูตรคำนวณว่าสั่นงวดที่แล้วเด่น2งวดนี้ก็2คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมาหน่อยเนาะค่ะปิดท้ายด้วยแนวทางแอดหมาหน่อยค่อยหักเนี่ยล่ะพี่น้องเอาไปแย่ไพ่ผ้าโอเนาะ486 487 496 497นะคะ2ตัวบนก็คือเด่น96ก็97 86ก็87เป็นตัวรองนะคะข้างล่าง97 98 07 08เขียนนักนักมักกระจวด97ตัวเดียวสำหรับแนวทางของแอดหมาหน่อยค่อยหักนะคะต่อท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่เด็กเขามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้ยายไพ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า